光と
อร่อยเกาหลีอย่างมีระดับกับคิมจู
The floor scream and shout.
นอกจากการควบคุมคุณภาพให้เนื้อที่ใช้จะต้องมีความสดสะอาดและปลอดภัยแล้ว ยังอยู่ที่ขั้นตอนในการหมักที่จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านทำให้ทั้งเนื้อวัว เนื้อหมูและเนื้อไก่ที่หมักได้รสชาติอย่างชุ่มฉ่ำเข้าเนื้อ เมื่อนำมาปิ้งแล้วจึงมีรสชาติที่อร่อยลงตัว จนแทบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเพิ่มกันเลยทีเดียว ส่วนใครที่ชอบอาหารทะเล อาหารทะเลที่ร้านอาหารเกาหลีคิมจู ก็สดสะอาดปลอดภัยไม่เหม็นคาว และตัวโตชิ้นใหญ่ สำหรับคนที่ชอบทานกุ้งที่นี่เขาก็แกะกุ้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถย่างกินกันได้เลย โดยไม่ต้องแกะเปลือกกันให้เปื้อนมือ และเนื้อย่างของร้านอาหารเกาหลีคิมจูนั้น มีชิ้นใหญ่เต็มคำหมักนุ่มเหนียวได้รสชาติ ซึ่งทางร้านก็มีกรรไกรไว้บริการบนโต๊ะอาหารสำหรับใช้ตัดชิ้นเนื้อให้เล็กพอดีคำซึ่งการใช้กรรไกรนี้ก็ถือเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของการทานอาหารแบบเกาหลีนี่เอง
Do you wanna be my lover? Do you wanna be my lover?
อร่อยเกาหลีอย่างมีระดับกับคิมจู